สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นยนต์ Dx Go Roader Gt นะครับ เป็นหุ่นเสริมนะครับ ในขบวนการ Engine Sentai Go Ranger นะครับผม มันเป็นหุ่นล้อนะครับผม แล้วก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ มันเป็นล้อ เรามาเริ่มดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ชิ้นแรกก็เป็นโซของมันนะครับผม นี่นะครับ เป็นโซ ดี เอ็กซ์ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโซ ต่อไปก็มาดูของตัวหุ่นนะครับ ตัวล้อนะครับ ของจริงก็ใหญ่นะครับ ผมเห็นในรูปนึกว่าจะเล็กๆนะครับ ของจริงก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ Engine So Power นี่เป็นช่องใส่โซนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จี ห้าสิบ น่าจะเป็นชื่อรุ่นของล้อนะครับ ก็ชิ้นที่สามก็เป็นฐานของมันนะครับ ฐานรองล้อนะครับ ชิ้นนี้ก็ราคารวมๆก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ชิ้นนี้ซื้อแยกมาสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็หุ่นล้อแล้วก็โซ่นะครับ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็นราคาสองร้อยยี่สิบนะครับ หุ่นตัวนี้ เรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ ที่แปลงร่างก็นี่ครับ ดึงตรงนี้ลงนะครับ บิดนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็เริ่มได้ขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนหัวของมันนะครับ นี่ครับ เป็นสติกเกอร์ครับ ตรงนี้ไม่ใช่สกรีนนะครับ แต่ก็งานดีนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เริ่มได้เป็นรูปเป็นร่างหุ่นแล้วนะครับผม ต่อไปก็ส่วนหัวนะครับ ก็หมุนนะครับ อ๋อ มันไม่ได้ตรงนี้นะครับ นี่มันเป็นตรงนี้ครับ ผมลืมนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ดูหน้าหล่อๆของหุ่นกันนะครับ นี่หล่อเท่มากนะครับ แล้วเราก็มาลองเล่นกับโซดูบ้างนะครับ ก่อนที่จะเล่นจากโซนะครับ เล่นกับโซเราก็ต้อง นี่ครับ เอาอันนี้ไปไว้ด้านหลังของหุ่นนะครับ เอาอันนี้มาแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ เป็นหุ่นเสร็จสมบูรณ์นะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่โซ่กันนะครับ วิธีการใส่โซ่นะครับ กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเปิดนะครับ ช่องใส่โซ่นะครับ แล้วก็หยิบโซ่ของเรามานะครับผม กดก่อนนะครับ กดเล่นก่อน เราใส่โซ่เราต้องเอาทางนี้ลงนะครับ ทางที่มีปุ่มกดลงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป ที่เล่นนะครับ กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชม แล้วผมใส่ผิดทางไม่รู้ เดี๋ยวเราลองทางนี้นะครับ ผมก็ใส่ถูกนะครับ ทำไมกดไม่ได้เมื่อกี้ นี่ครับ ใส่เสร็จนะครับ เราลองกดดูใหม่นะครับ อ๋อ มันต้องดันขึ้นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ในความบกพร่อง นี่ครับ ดันดันขึ้นนะครับ นี่เป็นเสียงเหมือนกับ ลิฟต์รถนะครับ นี่เสียงเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มใหญ่นะครับ เสียงออกตัวนะครับ เรามาดูรอบๆหุ่นกันนะครับ ตอนนี้ก็สูงใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไปดูวิธีการทำให้เป็นล้อเหมือนเดิมนะครับ ว่าทำกันอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาโซ่ออกก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ โซ่ออกมานะครับ แล้วก็ปิดกลับนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วแต่นะครับ จะทำขั้นตอนไหนก่อนก็ได้เราผมดึงนี่ออกก่อนครับ เป็นฐานของมันนะครับ ก็หมุนนี่กลับไปนะครับ หมุนหัวกลับ พับแขนทั้งสองข้างนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ไปก็เป็นส่วนขานะครับ ปิดไปสองข้างนะครับ บิดแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้ล้อเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นโซกับแบบเป็นล้อบ้างนะครับ ว่าจะเหมือนแบบเมื่อกี้หรือเปล่า เสียงก็เหมือนเดิมนะผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหุ่น Dx Go Roader Gt นะครับของ โกออนเจอร์ นะครับ ไอตัวนี้ก็ได้มาในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ